สวัสดีครับนี่คือรายการคิดบวกโดยหมอเม่นครับ ผมมาสปป.ลาวครั้งนี้ครับกับมีหลายเหตุจูงใจเหลือเกินที่อยากจะนำเรื่องราวดีๆของความสัมพันธ์ ทันตแพทย์ไทยลาวที่มีอยู่ในสังคมอาจจะเป็นจุดเล็กๆของวงการครับแต่ผมเชื่อว่าบางทีมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับคนที่ได้ยินได้ฟังแต่ที่สำคัญคนทำคลิปอยากให้กำลังใจคนที่ร่วมกันสร้างครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญครับอาจารย์หม่อมนกผมเรียกแบบนี้ชื่อจริงของท่านหม่อมหลวงธีรธวัช ศรีธวัชสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ผม รับทราบเรื่องราวของอาจารย์นะครับมากมายเหลือเกิน วันนี้ขอบคุณอาจารย์ที่มาเป็นแขกให้ผมกับรายการเล็กๆของผม
ครับ
ผมทราบว่าอาจารย์น่ะเรียน โรงเรียนตั้งแต่เด็ก โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน เสร็จแล้วก็ไปต่อ high school พร้อมกับมหาวิทยาลัยในระดับปริญญาตรีปริญญาโทกับงานของทันตแพทยศาสตร์ ที่ อเมริกา อาจารย์จบจากที่ไหนครับ
จบจาก NYU แล้วก็ Memorial Sloan Kettering Cancer Center ครับ
ครับ ภาวะของอาจารย์ที่จบจากที่นั่นจริงๆไปอยู่นานขนาดที่เรียกว่า high school เรียนตรีเรียนโททำไมอาจารย์กลับเมืองไทยเพื่อที่จะมาเป็นอาจารย์ ที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหิดลนะครับ
พอดีคุณแม่มีความตั้งใจอยากจะให้เป็นรับเป็นข้าราชการ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคลองกลับมาทดลองดูอยู่ก่อน
ครับ
เพราะว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้หรือเปล่า
ตอนนั้นที่ห่วงอยู่ไม่ได้คือเรื่องอะไรอาจารย์
เรื่องภาษา
ครับ
เรื่อง การขับรถ เรื่องการกินอยู่
ก็แทบจะหมดทุกอย่างของชีวิตคนแล้วเนอะที่จะใช้ชีวิต่
ใช
แล้วจุดไหนที่ทำเป็นจุดทดสอบผ่านแล้วอาจารย์บอกว่าเอาล่ะฉันอยู่ได้หรือเป็นแรงบันดาลใจให้อยู่ต่อ
ก็ ที่คณะตอนนั้นก็ยังไม่ได้พัฒนามากนะครับ ก็ คิดว่าในสาขา การประดิษฐ์ใบหน้าขากรรไกรเนี่ย
ครับ
และทันตมะเร็งวิทยาเนี่ยมันยังไม่เคยมี
ครับ ครับ
ก็เลย ทางคณะก็อยากจะให้ตั้งหลักสูตรขึ้นมา
ผมขยายความนิดนึงก่อนอาจารย์กลับมาเป็นอาจารย์ตั้งแต่ปีไหนนะฮะ
ปี 2541 ครับ
2541 แล้วภาควิชาที่อาจารย์กำลังเล่าเนี่ยถ้าภาษาอังกฤษที่อาจารย์ตั้งแผนกคือ maxillofacial prosthesis มันเกี่ยวกับงานขอบเขตหรือกรอบงานมีอะไรบ้างที่สมมุติเกี่ยวกับผู้คนพอจะเข้าใจและจับต้องได้ครับอาจารย์
คือเกี่ยวกับการ ประดิษฐ์สิ่งเทียมนอกเหนือจาก การทำฟันปลอมนะครับ
ครับ แต่อยู่ในใบหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แล้ว ใช่ครับแล้วก็ทำเพดานเทียม จมูกเทียม
อืม
ลูกตาเทียมหูเทียม
ครับ ครับ
อะไรที่เป็นสิ่งเทียมเทียมที่แพทย์ที่ทำไม่ได้แล้ว
ครับ
เขาส่งมาให้เราทำหรือช่วยเขาทำ
ครับ ครับ นั่นคือเมื่อกลับมาเมืองไทย 2541 ก็คือ 1998 แล้วภาควิชานี้สำเร็จเปิดเป็นหลักสูตรปริญญาโทตามแผนของอาจารย์ในปีไหนครับ
2004 ครับ
2004
2004 ก็คือ เป็นรุ่นแรก
2004 นี่แปลความว่าอาจารย์ set up หลักสูตรถือเป็นปริญญาโทละใช่ไหมครับ
เป็น ปบัณฑิตกับปริญญาโทร่วมกัน
เป็นป คราวนี้เพื่อจะให้เข้าเป้ากับการที่มาสปป.ลาวครั้งนี้ ผมได้มีโอกาสคุยกับลูกศิษย์ของอาจารย์บางท่าน นะครับ ในยุคแรกๆ เขามาที่เมืองไทยประมาณแถวปี เลย 2005-2006 เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นครับที่พออาจารย์เปิดภาควิชานี้ กลับมีโปรเจกต์ในการที่จะหาทันตแพทย์จากต่างประเทศ มีทุนสำหรับนักเรียนกลุ่มนี้ เพื่อที่จะมาเรียนในภาควิชาของอาจารย์ครับ ความคิดไอเดียนี้มีเจตนาอะไรบ้างครับ
คือ เจตนารมณ์จริงๆแล้วเนี่ยก็คืออยากเปิดให้เป็นวงกว้างสำหรับเอเชีย
ครับ
คนเอเชียเข้ามาเรียนได้
อาจารย์มองเห็นอะไรในปัญหาของสายวิชาชีพนี้หรือเปล่าครับถึงมองภาพว่าน่าจะมีขยายกว้างถึงฐานของคนเอเชียหรือทันตแพทย์เอเชีย
พอดีตอนนั้นเป็น รองคณบดีฝ่ายต่างประเทศด้วย
ครับ
ก็เลยคิดว่า ถ้าเราจะเปิดหลักสูตรนานาชาติเนี่ยเราควรจะมีความพร้อมและมีความ สามารถจะมีความ เชื่อมโยงในเอเชียได้
อืม โอเค
เพื่อช่วยเขาพัฒนา
ครับ มองด้วยว่าความเป็น สังคมร่วมกันในโซนเพื่อนคนผิวเหลืองเหมือนกัน แล้วก็ขยายฐานความรู้ให้กว้างเพื่อจะบริการให้ได้ฐานที่กว้างขึ้น
ครับ
แล้วการที่มาสปป.ลาว จุดเบื้องต้นเนี่ยมันเข้ามา พบปะหรืออยู่ในกระบวนการดำเนินการยังไงครับถึงเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
ก็พอดีพบกับคณบดีของสปป.ลาว
ครับ
แล้วก็ท่านก็บอกว่าให้ช่วยหน่อย
ช่วยในเรื่องของอะไรครับอาจารย์
ช่วยรับนักศึกษามาเรียนปริญญาโท เขาก็คัดมาหลายรุ่นนะครับ ก็ reject ไปหลายหลายคนเหมือนกัน
เหตุผลเพราะตอนนั้นเป็นอะไรเกิดขึ้นล่ะครับ
คือต้องการเด็กสมัยใหม่ คนรุ่นใหม่ที่อายุน้อยที่มาเรียนได้
ครับ
เพราะว่าถ้าอายุมากไปเราจะฝึกยาก
ครับ เท่าที่ทราบก็คือตอนนั้น ก็พยายามที่จะสปป.ลาวก็พยายามคณะทันตแพทย์ก็พยายามที่จะสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
แต่เริ่มแรกอาจจะส่งคนมาในลักษณะที่ไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่อาจารย์มองว่าถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ มีไฟละ แล้วก็มีความ active และที่สำคัญก็คือจะสอนที่จะไปในทิศทางไกด์เขาแบบที่เป็น pattern ที่เหมาะสมได้ง่ายกว่า
ครับ
แล้วพอดำเนินการจริงโปรเจกต์ที่นักเรียนสปป.ลาวมาครั้งแรกกี่คนครับและเมื่อไหร่ครับ
คือ ของสปป.ลาวนี่พิเศษหน่อยเพราะว่าจะมีทุนไทก้า
ไทก้าคืออะไรครับอาจารย์
ไทก้าคือ Thailand International Cooperation Agency
อันนี้เป็นอยู่ในส่วนของภาครัฐบาลหรือเปล่าครับ
ของกระทรวงการต่างประเทศครับ
กระทรวงการต่างประเทศแสดงว่าโปรเจกต์นี้ไม่ใช่เรื่องของมหาวิทยาลัยแล้วเป็นเรื่องระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานภาครัฐต่อภาครัฐ
ประเทศ ถูกต้องครับ
อ๋อ
เราก็รับนักศึกษามาจากกระทรวงการต่างประเทศ แล้วแจ้งความจำนงไป แล้วก็อธิบายให้เขาฟังเขาก็ยินดีที่จะให้ทุน
ครับ ครับ
สำหรับประเทศที่ไม่มีสตังค์ที่จะเข้ามา ซึ่งหลักสูตรนี้ก็ พูดถึงสมัย 17 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่เป็นเรื่องใหม่มาก
เป็นเรื่องใหม่มากแล้วก็ เป็นอะไรที่ลงทุนเยอะมาก
ครับ
ของค่าเล่าเรียนเพราะหน่วยกิตละ 9,000
เบ็ดเสร็จต่อนักเรียนคนหนึ่งที่มาเรียนหลักสูตรเนี่ยครับหลักสูตรกี่ปีอะครับอาจารย์
หลักสูตร 3 ปีครับ
เพราะว่าต้องเรียนปบัณฑิตแล้วก็ต่อด้วยปริญญาโท ถ้าเทียบเป็นเม็ดเงินว่า3ปีจะใช้เงินสร้างบุคลากร1คนเท่าไหร่ครับ
คือ ผมจะรวมค่ากินอยู่ไปด้วยนะ
ครับผม
ก็คือให้เขาเน้นๆนะประมาณ 40,000 เหรียญ
40,000 เหรียญว้าวถ้าค่าเงินนาทีนี้ใกล้40 บาทก็ตีซะว่า 1.5 ล้านโดยประมาณ
ถูกต้องครับ
ว้าว ไม่น้อยเลยทีเดียว
แต่เราก็ไม่ได้ขึ้นค่าเทอมนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ปีนู้นนะ
ครับ
จนถึงปัจจุบันก็ไม่ได้ขึ้นค่าเทอม
รู้ว่าเป็นหลักสูตรนานาชาติแต่วันนี้ขอสโคปอยู่ที่แค่สปป.ลาวสักนิดนึงพอดีส่วนตัวผมได้มีโอกาสมาบรรยายของงานประชุมของคณะทันตแพทยศาสตร์สปป.ลาวในยุคหลังโควิด ผมได้มีโอกาส เห็นสังคมของทันตแพทย์สปป.ลาว การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างรวมถึงการพูดคุยเนี่ยผมทราบมาว่าอาจารย์ถึงขนาดว่าเวลาที่มาคณะเอาเด็กไปเรียนอาจารย์กลับเอาความรู้กลับเอา เรียกว่าทรัพยากรต่างๆเข้ามาเติมเต็มหรือปรับปรุงมากมาย อาจารย์มองเห็นอะไรถึงคิดว่ามันจำเป็นต้องทำร่วมไปกับโปรเจกต์ของอาจารย์เหรอครับ
คือ รุ่นแรกก็รุ่นหมอดวงสวรรค์กับวัสนา
ครับ
เรียนจบไปแล้ว พอกลับมาไม่มีวัสดุอุปกรณ์ที่จะทำไม่มีแม้แต่ห้องทำฟันที่จะทำเพราะฉะนั้นก็เลยคุยกับคุณแม่ก็เลยบอกว่า
อืม ครับ
มาช่วยเขาเถอะ
นั่นหมายถึงเงินส่วนตัวเหรอครับ
ก็คือใช้เงินส่วนตัว มาสร้างเป็นห้องแลบห้อง รักษาคนไข้ห้องประชุม
ครับ
ห้องสัมมนา เพื่อ ให้เขาพัฒนาอย่างรวดเร็วขึ้นมา
เพื่อจะรองรับกับคนที่อุตส่าห์สร้างมาจากที่มหิดลใช่ไหมครับ
เพราะ เพื่อ ถูกต้องแล้วก็ปีต่อๆไปถัดๆไปก็จะมีน้องที่เรียนก็จบมาเรื่อยๆก็จะได้มีที่ทำงาน
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีที่ทำงานความรู้มันก็จะหายไปเรื่อยๆก็เลย
ครับ
ร่วมทุนกับคุณแม่10 ล้าน มาทำเป็นห้อง เหล่านี้ครับที่จะช่วยเขาทำซื้อ equipment ให้ด้วยอะไรด้วย
ครับ
เครื่องฆ่าเชื้อด้วย
เบ็ดเสร็จแล้ว ทุนนี้ support นักเรียนทันตแพทย์ในระดับหลังปริญญาเนี่ยจำนวนกี่คนแล้วครับอาจารย์
โอ้จำไม่ได้แล้วประมาณ15 คนได้มั้ง
ก็ตีซะว่าในช่วงเวลาใกล้เคียงประมาณ15ปี ก็มีประมาณสัก15ท่านใช่ไหมครับ แล้ว คราวนี้กลับมาเวียงจันทร์มาคณะทันตแพทย์สปป.ลาวอีกที ผมเห็นชื่อลูกศิษย์อาจารย์ที่ไปอยู่หัวหน้าแผนกรองหัวหน้าแผนกก็เมื่อกี้มีสองชื่อที่อาจารย์เพิ่งได้กล่าวไม่ว่าจะอาจารย์ดวงสวรรค์อาจารย์วาสนาหรือรุ่นหลังๆมาที่มีอาจารย์นิติเดชเข้ามาเป็น key person ของคณะทันตแพทย์สปป.ลาวอาจารย์รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกภูมิใจครับ เพราะเขาได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติเขา เพราะคนเรา ผมมีนโยบายที่ว่าคนเราเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ได้
ครับ
ถ้าบ้านเราอยู่เนี่ยแล้วมีบ้านข้างๆที่ ด้อยกว่าเราหรือไม่มีสิ่งเอื้ออำนวยประโยชน์เท่าเรา บ้านเรามูลค่าก็ไม่มีค่าเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านที่ดีที่มีความรู้ ก็ควรจะให้เขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อว่ามันสร้างมูลค่าของคนให้ได้เพิ่มมากขึ้น
ครับ ขอบคุณอาจารย์มากจริง
ครับ
คำว่ามูลค่าของคนบางทีการมีโอกาสดีๆจากคนที่เข้าใจ มันถึงจะเกิดเหมือนกันนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
ครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามคิดบวกโดยหมอเม่นวันนี้ผมเชื่อว่าการพูดคุยกับหนึ่งหน่วยเล็กๆของสังคมกับอาจารย์หม่อมนกหม่อมหลวงธีรธวัชศรีธวัชคงเป็นแรงบันดาลใจบ้างนะครับกับการที่เราอยู่ในสังคมโดยต้องมีระบบพึ่งพาใครทำอะไรได้มากแบ่งปันสังคมคงดีขึ้นครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณครับ
ສຳລັບອາຈານໝ່ອມຫຼວງ ທີລະທະວັດ ສີທະວັດເນາະ ກະບໍ່ແມ່ນສະເພາະເປັນອາຈານ ສຳລັບຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ສ່ວນໂຕ ຄວາມຮູ້ສຶກສ່ວນໂຕລະແມ່ນ ເພິ່ນທັງເປັນພໍ່ເປັນແມ່ຂອງຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ເມືອງໄທ
ครับ
ເປັນຜູ້ປົກຄອງຂ້າພະເຈົ້າ ເປັນຜູ້ສອນ ບໍ່ແມ່ນສອນແຕ່ສະເພາະວິຊາ ແຕ່ສອນວິທີການດຳລົງຊີວິດ ວິທີຄິດທີ່ຄິດເຫັນຜົນປະໂຫຍດສ່ວນລວມຫຼາຍກວ່າຜົນປະໂຫຍດສ່ວນໂຕ ໃຫ້ຄິດຫາສ່ວນລວມ. ອາຈານຈະບອກປະຈຳວ່າດຽວນີ້ຄັນໃຫ້ຄິດນະ ເວລາເຮັດວຽກຫຼືຈົບໄປແລ້ວນີ້ ໃຫ້ໄປສ້າງປະໂຫຍດໃຫ້ສ່ວນລວມ ໄປສອນນັກສຶກສາ. ເຮົາຮຽນສ່ຳນີ້ເຮົາໄດ້ຜູ້ໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າເວລາເຮົາໄປສອນນັກສຶກສາ ເຮົາຈະໄດ້ອີກ 50 ຄົນ ອີກ 100 ຄົນເນາະ. ແລ້ວຄວາມຮູ້ທີ່ອາຈານໃຫ້ ອາຈານກໍມີກຳລັງໄດ້ສ່ຳນີ້ ແຕ່ວ່າອາຈານກໍສອນພວກເຈົ້າເພື່ອໃຫ້ເຈົ້າໄປສອນຕໍ່ ເພື່ອໃຫ້ທັນຕະແພດລາວໃຫ້ມີຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດທີ່ສູງຂຶ້ນ ສາມາດພັດທະນາປະເທດໄປຊ່ອຍໆກັນ ເພາະໃນຜູ້ດຽວບໍ່ສາມາດພັດທະນາສາຂາໃດໜຶ່ງໄດ້ ສະນັ້ນຕ້ອງໄດ້ຮ່ວມແຮງຮ່ວມໃຈກັນ. ການທີ່ຈະຮ່ວມແຮງຮ່ວມໃຈກັນໄດ້ ກໍຕ້ອງມີບຸກຄະລາກອນທີ່ມີຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດ ຊັບພະຍາກອນມະນຸດທີ່ມີຄຸນນະພາບ ເວົ້າໂດຍລວມເນາະ. ສະນັ້ນອາຈານໝ່ອມເພິ່ນກໍຈະເນັ້ນອັນນີ້. ສະນັ້ນສິ່ງທີ່ສຳລັບຂ້າພະເຈົ້າສ່ວນໂຕກໍຄື ເພິ່ນທັງເປັນ ຂ້າພະເຈົ້າເອີ່ຍວ່າເປັນບິດາ
ครับ
ບິດາແຫ່ງວົງການຄາງປະດິດໃບໜ້າຄາງກະຕ່າຍທຽມເນາະ ແລ້ວກໍເປັນບິດາປະດິດໃບໜ້າຄາງກະຕ່າຍທຽມຂອງຄະນະທັນຕະແພດສາດຢູ່ ສປປ ລາວ ເຊັ່ນກັນ. ເພາະວ່ານອກຈາກທີ່ວ່າໃຫ້ຄວາມຮູ້ແລ້ວເນາະ ເພິ່ນຍັງໃຫ້ຊ່ອງທາງ ຫຼືວ່າສະຫຼະທຶນຮອນສ່ວນຕົວຂອງເພິ່ນຫັ້ນມາຊ່ວຍຄະນະຂອງພວກເຮົາ ເພື່ອໃຫ້ພວກເຮົາໄດ້ສາມາດເຮັດວຽກໄດ້ສະດວກຂຶ້ນ ແລ້ວກໍມີໂອກາດໄດ້ສອນນັກສຶກສາໄດ້ຫຼາຍຂຶ້ນ. ອັນນີ້ແມ່ນສິ່ງທີ່ອາຈານໝ່ອມເພິ່ນໄດ້ສອນ.
ກໍຄືເຮົາເປັນລູກສິດເນາະ ລູກສິດລູກຫາທີ່ວ່າໄດ້ຮ່ຳໄດ້ຮຽນມານຳອາຈານຫັ້ນແຫຼະ. ສ່ວນຫຼາຍອາຈານຈະເວົ້າຕະຫຼອດວ່າເວລາຈະຕ້ອງນຳໃຊ້ຄວາມຮູ້ຂອງເຮົານີ້ນະ ໃຫ້ເກີດປະໂຫຍດ. ເວລາກັບໄປ ຫຼັງຈາກກັບໄປແລ້ວ ເຮັດຈັ່ງໃດມັນຊິພັດທະນາປະເທດຂອງເຮົາ ຫຼືວ່າກໍຄືໜ່ວຍງານຂອງເຮົາໃຫ້ມັນມີໝາກມີຜົນ. ແລ້ວກໍຄືກັບມາລາວແລ້ວເນາະ ຕ້ອງນຳເອົາຄວາມຮູ້ທີ່ເຮົາມີນະ ມາພັດທະນາພາກວິຊາໃຫ້ມັນ ຈາກທີ່ເປັນຄືປັດຈຸບັນ ໃຫ້ມັນກະໂດດຂຶ້ນໄປອີກ ໃຫ້ມັນ ເວລາອາຈານກັບມາຢ້ຽມ ກໍໃຫ້ເຫັນຄວາມຄືບໜ້າໄປເລື້ອຍໆ.
ครับ
ແລ້ວຜົມກໍເດີນຕາມຮອຍ ເວລາອາຈານກັບມາແຕ່ລະຄັ້ງກໍ ເຮົາກໍພະຍາຍາມໃຫ້ເຫັນຄວາມຄືບໜ້າ.
ครับ
ເພື່ອອາຈານຈະໄດ້ພູມໃຈວ່າ ເພິ່ນສ້າງເຮົາຂຶ້ນມາແລ້ວເນາະ ເຮົາຕ້ອງມາ
ครับ
ເດີນຕາມຮອຍເພິ່ນ.
ครับ ผมฝากช่องคิดบวกโดยหมอเม่นด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่องที่นำมุมคิดดีๆของชีวิตมาแบ่งปัน เพื่อพลังชีวิตและการคิดบวกของคุณในการใช้ชีวิตครับ คิดบวกโดยหมอเม่น ฝากด้วยครับ.